สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube แชร์ทุกเทคนิคในการทำช่อง YouTube เพื่อเปิดสร้างรายได้ในอนาคต สำหรับวันนี้นะคะมีเทคนิคการสร้างช๊อตคลิปด้วยฉาก Green SCreen ตามเครื่องมือคำสั่งที่เราเห็นอยู่ในหน้าการตัดต่อช๊อตคลิป ซึ่งคลิปที่ได้ก็คือจะมีคลิปตัวเราอยู่หน้าคลิปที่อยู่ด้านหลัง หรือมีคลิปวิดีโอเป็นฉากอยู่ด้านหลังตามตัวอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เราจะเตรียมคือรูปภาพคลิปที่เอาไว้ทำฉากด้านหลัง และตัวเราที่จะเอามาถ่ายคลิปไว้ด้านหน้า เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการตัดต่อและวิธีการทำได้เลยค่ะ เราเริ่มด้วยการเข้าแอปพลิเคชัน YouTube บนมือถือนะคะ กดเครื่องมือบวกจากด้านล่างหน้าจอค่ะ และเลือกคำว่าอัปโหลดวิดีโอค่ะ เมื่อซิงค์เข้ามาในหน้านี้นะคะ ให้เปลี่ยนเลข 15 เป็นเลข 60 ค่ะ เพื่อให้รองรับความยาวของคลิปวิดีโอได้ถึง 60 วินาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องเรียนรู้สัญลักษณ์ที่เป็นรูปตัวเงาคนอยู่บนหน้าจอนะคะ นี่ก็คือการตัดต่อคลิปเป็น Green SCreen ค่ะ ลองกดดูได้นะคะ เราจะเห็นว่าฉากด้านหลังจะหายไป นั่นก็คือตัวเรานะคะ จะไปลอยอยู่บนคลิปที่เราต้องการเอามาทำเป็นฉากด้านหลัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือให้เราเตรียมวิดีโอหรือรูปภาพก็ได้นะคะ เอามาเป็นฉากด้านหลัง
มันจะถูกตัดอัตโนมัติอยู่ที่1 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในอัลบั้มรูปแล้วก็เลือกหาคลิปที่เราต้องการวางด้านหลังค่ะ เลือกคลิปนี้นะคะ คลิปมันจะยาวเกิน 60 วิเราก็เลื่อนค่ะ ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ 60 วิพอดีนะคะ หรือ 59 ก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันการอัปโหลดแล้วเวลามันเกินมันจะไม่เป็นช๊อตคลิปนะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ ระบบก็จะทำการ random เสร็จแล้วนะคะ ด้านหลังเราคือคลิปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะเอาตัวเราเล็กๆ มันมีปัญหาอยู่นิดนึงตรงที่ว่าตัวเราจะใหญ่กว่าคลิปมาก ขออนุญาตตั้งกล้องไกลๆนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเมื่อไหร่เรากดคำว่าเสร็จสิ้นพร้อมอดพร้อมกัดกดขออภัยค่ะ พร้อมกัดกดอัดคลิป <laughs> หรือว่าที่เราจะพูดลงไปในคลิปนี้นะคะ กดคำว่าเสร็จสิ้นด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วมันจะมีปุ่มสีแดงนะคะ ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็คือเริ่มกดอัดคลิปนั่นเองค่ะ ที่มันจะเห็นเงา ก็ต้องตั้งฉากตั้งกล้องดีๆนะคะ หามุมตั้งกล้องเนี่ยค่ะ มันก็จะเห็นเงา แสดงว่ามันจะเห็นตัวเราใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ทุกท่านคะ เพราะว่าจริงๆเราตั้งใจจะให้เห็นวิวข้างหลังใหญ่กว่าเรานะคะ ปรากฏว่าเราใหญ่กว่าวิวค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรามีสคริปต์พร้อมหน้าตาพร้อมนะคะ จัดหน้าตาให้พร้อมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เหมือนการรายงานข่าวในรายการทีวีค่ะ กดปุ่มสีแดงเพื่ออัดคลิปตัวเองลงไปทับอยู่ด้านบนคลิปที่อยู่ด้านล่าง กดปุ่มสีแดงค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน วันนี้นะคะ วันนั่งรถเมล์ผิดสายค่ะ ก็เลยได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้ รถเมล์วนเข้าไปบนเกาะ ไม่ได้วิ่งบนถนนเส้นตรงนะคะ นี่คือรถเมล์สาย 85 ที่วิ่งระหว่างชานเมืองเข้าไปในตัวเมืองออสโล เมืองหลวงประเทศสวีเดน พร้อมกับเราได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้ ซึ่งเป็นวิวบ้านที่เป็นบ้านพักร้อนนะคะ ภาษาสวีเดน ภาษานอร์เวย์เราเรียกว่า Sommerhytte หรือบ้านพักร้อนนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็ง แต่ไม่แน่ใจว่าลงไปเดินได้ไหม เพราะว่าไม่มีใครเดินเลยนะคะ วันนี้พระอาทิตย์ขึ้น 10 โมงเช้า เราได้เห็นแสงสวยๆที่นี่ด้วยค่ะ ติดตามดูคลิปฉบับเต็มที่นี่ท้ายคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ เสร็จสิ้นคลิปค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนทุกท่าน วันนี้นะคะ วันนั่งรถเมล์ผิดสายค่ะ ก็แล้วก็ใส่ชื่อคลิปนะคะ ถ้าใครอยากใส่ตัวหนังสือในหน้าเมื่อกี้ก็จะมีการใส่ตัวหนังสือเพิ่มเติมได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งชื่อคลิปนะคะ ตั้งชื่อก็ยั่วๆนะคะ ให้ผู้ชมอยากกดเข้ามาดูชอตคลิปของเราค่ะ นี่นะคะ เวลาคือ 0.59 ถ้าเป็น 1 นาทีเวลาเราอัปโหลดเสร็จแล้วคลิปเราจะกลายเป็น 1 นาทีกว่า มันก็จะไม่ใช่ชอตคลิปในระบบ แต่เราก็สามารถเข้าไปลบเวลาออกได้ในหลังบ้านสตูดิโอนะคะ แต่ว่าทางที่ดีที่สุดคือทำคลิปประมาณ 58-59 วินาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตั้งเวลาค่ะ คลิปของวันจะมีการตั้งเวลาการออกอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะวันนี้วันที่ 5 กุมภานะคะ จะตั้งเวลาการออกอากาศวันที่ 6 ค่ะ เที่ยงคืนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดอัปโหลดคลิปค่ะ คลิปสั้นจะถูก random ปกนะคะ นั่นคือระบบจะทำการเลือกปกให้เรา และในตอนนี้นะคะ คลิปสั้นจะถูกเปิดรายได้อัตโนมัติแบบที่เราไม่ต้องไปคลิกเปิดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ YouTube จะแคปหน้าจอนี้มาเป็นหน้าปก
การทำช๊อตคลิปในปัจจุบันยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหน้าปกหรือทำหน้าปกด้วยตัวเองได้นะคะ ส่วนการใช้ฉาก Green Screen ในการตัดต่อช๊อตคลิป จะช่วยทำให้คลิปของเรามีคล้ายๆกับการรายงานข่าวหรือรายงานสถานการณ์ ใช้ในการดันคลิปที่เรากำลังออกอากาศได้ค่ะ นี่ก็คือเทคนิคและลูกเล่นอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่มีไอเดียในการลองใช้ฉาก Green Screen ก็คือ 1 ต้องเตรียมฉากหลังก่อนค่ะ จะเป็นรูปภาพหรือเป็นคลิปก็ได้นะคะ แล้วก็เตรียมตัวเราให้พร้อมสำหรับการอัดคลิปนั่นก็คือเตรียมสคริปต์ที่เราจะพูดที่ไม่ยาวเกิน 1 นาทีนั่นเองค่ะ นี่คือเทคนิคดีๆในการตัดต่อคลิปด้วยฉาก Green Screen หวังว่าเทคนิควันนี้จะเป็นไอเดียสำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆที่นี่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ